น้องที่มา
แล้ว
มาแล้ว
อ่ะตัดปลดผ้า
ได้ตัดครบแล้วใช่ไหมคะโอเคเข้าสู่เด็กผู้ชายก่อนนะขอให้เด็กผู้ชายก่อนเดี๋ยวให้เด็กผู้ชายไปตัดผม
โอเค รอแล้วครับลูก
อ่าเด็กชายประวันวิทย์เวลุมา
รอเฟี้ยวเลยขอบคุณครับ อืม
ตักไข่สองใบค่ะ
เอาคุมโต๊ะไว้เออ
เด็กชายประวันวิทย์ตักไข่
โอ้ยลิดหวีโต้ ลิดหวีโต้ครับผม
ผู้ปกครองท่านใดว่างนะคะ
เขาแถมมาแล้วเนี่ยครับ
เออ
มาหาช่วยคุณครูหาของขวัญได้นะคะ
เจอช่างร้านพี่ซื้อมางอนอย่างเงี้ย
ตอนนี้คิวยาวนะคะ
หวีหวีโต้โค้ง
อ่า
ยังไม่รู้เลยเอามาตัดตรงไหนอะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้ดีนะมันมันเข้าผม
อ่าใคร
ใช่
ไอ้
ที่ตักไข่
ใช่
กินผมดีครับร้าน
แล้ว
คือ
พี่ชัยวัฒน์อะ
ใครที่ตักไข่
อ๋อ
คือพื้นที่มันใช้ได้เต็มพื้นที่ดิ
แล้วไปตัดผมนะคะเด็กผู้ชายไปตัดผม น้องนับตังอ่ะผมยาวมากเลย
เงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
ไปตัดผมเข้าเข้าคิวตัดผมเลยผู้ชาย อาดงได้แล้ว ใครตักไข่เสร็จแล้วตัดผมด้วยนะคะ จะได้หล่อๆรับวันเด็กนะคะ หล่อแล้วก็หล่ออีกนะคะหล่อยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อ่าต่อ